สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเราจะมาสรุปผลของฟุตบอลยูโร 2024 ในรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับก็เตะจบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ได้ทีมผ่านเข้ารอบไปแล้ว มาดูกันว่าแต่ละคู่เป็นยังไงกันบ้างนะครับไปดูที่คู่วันแรกเลยนะครับสวิตเซอร์แลนด์พบกับอิตาลีแชมป์เก่า ถ้าดูชื่อชั้นเนี่ยหลายๆคนก็ต้องบอกว่าอิตาลีเป็นต่อแต่ว่ายูโรครั้งนี้ไม่ใช่นะครับ เป็นสวิตเซอร์แลนด์เอาชนะอิตาลีไปได้ 2-0 จากประตูของเลโมฟรอยเลอร์แล้วก็ลูเบนวากาสนะก็อิตาลีทัวร์นาเมนต์นี้ต้องบอกว่าเป็นทัวร์นาเมนต์ที่ไม่น่าประทับใจเลยนะครับ ไม่มีนัดไหนที่เล่นได้ดีเลย เข้ารอบมาแบบกระท่อนกระแท่นหลายคนบอกว่าอิตาลีเนี่ยเป็นทีมที่อันตรายปล่อยเข้ารอบมาแล้วเนี่ยอันตรายแน่นอนมีโอกาสเข้ารอบนะแต่ว่าสุดท้ายฟอร์มมันฟ้องครับเจอสวิตเซอร์แลนด์ที่รอบแรกเขาก็เล่นดีนะครับไม่แพ้ใครแล้วก็เกือบชนะเจ้าภาพเยอรมันได้ด้วยพอมาเจอเกมนี้เนี่ยสวิตเซอร์แลนด์ดีกว่าเยอะเฉียบคมกว่านะครับก็ชนะไปได้เข้ารอบต่อไปได้สำเร็จอิตาลีแชมป์เก่าก็ตกรอบไปเพียงเท่านี้นะครับก็ถือว่าตามฟอร์มครับอิตาลีมันก็มีหลายปัจจัยนะครับทั้งนักเตะชุดนี้อาจจะไม่มีนักเตะระดับ world class เท่าไหร่ไม่มีตัวเปลี่ยนเกมฟอร์มของทีม4นัดที่ยังหาผู้เล่นตัวหลักไม่ได้เลยนะครับมีการเปลี่ยนระบบเปลี่ยนผู้เล่นตลอดนะจนสุดท้ายก็ไม่เป็นชิ้นเป็นอันนะครับตกรอบไปแต่ว่าทางสหพันธ์ฟุตบอลอิตาลีเนี่ยเขาก็ยังไว้ใจให้ลูชาโน สปาเลตติคุมทีมต่อนะครับแม้ว่าจะมีหลายเสียงที่ต้องการให้ปลดกุนซือรายนี้ก็ตามนะครับส่วนอีกคู่หนึ่งนะครับเจ้าภาพเยอรมันพบกับเดนมาร์กนะครับก็ถือว่าไม่พลาดครับทีมอินซีเล็กเอาชนะไปได้ 2-0 จากจุดโทษของไคฮาแวตแล้วก็จามามูเซล่านะครับก็ยิงเป็นประตูที่ 3 ของทัวร์นาเมนต์นี้แล้วมูเซล่าขึ้นนำดาวซัลโวร่วมนะครับก็สบายๆครับเจ้าภาพชนะไปแบบ clean sheet ด้วยเข้ารอบได้สำเร็จส่วนเดนมาร์กเองก็ทัวร์นาเมนต์นี้ดีเกือบหมดยกเว้นแผงหน้าที่ยิงไม่ได้นะครับลาสมุทฮอยลุน4นัดไม่มีประตูเลยนะครับคู่ถัดมานะครับอังกฤษเจอกับสโลวาเกียอังกฤษก็รอบแรกผลงานไม่น่าประทับใจพอมาเจอสโลวาเกียเนี่ยเกือบตายนะครับเกมนี้สโลวาเกียนำก่อนด้วยจากอีวานชลานส์นาที 25 นะครับชลานก็ขึ้นนำดาวซัลโวร่วม 3 ประตูเช่นกันอังกฤษบุกหนักแต่ว่าจนแล้วจนรอดยิงไม่ได้นะครับจนในช่วงทดเวลานาทีบาปเลยครับจูดเบลลิงแฮมนะครับมาตีลังกายิงนาที 90+5 ตีเสมอให้กับอังกฤษเฉยเลยนะครับเกือบตกรอบแล้วนะครับต้องเล่นช่วงต่อเวลาพิเศษแล้วก็เล่นมาไม่ถึงนาทีนะครับแฮร์รี่เคนมาหม่งให้กับอังกฤษขึ้นนำ 2-1 แล้วก็สุดท้ายยันสกอร์นี้ไม่ได้นะครับอังกฤษชนะสโลวาเกียในช่วงต่อเวลาพิเศษ 2-1 ผ่านเข้ารอบไปแบบหืดจับนะครับก็ถือว่าเป็นอังกฤษที่4นัดผลงานก็ยังไม่เข้าที่เข้าทางนะครับยังดูติดติดขัดขัดอยู่แม้ว่านักเตะที่แฟนบอลเรียกร้องนะครับอย่างคอบบี้ไมนูได้ลงสตาร์ทเป็นตัวจริงแล้วโคพาเมอร์ก็ได้เปลี่ยนลงมา เล่นในครึ่งหลังแล้วก็มีโอกาสสร้างเกมที่วูบวาบให้กับอังกฤษได้ดีเลยตำแหน่งที่เป็นปัญหาตอนนี้คือแบ็กซ้ายครับ เพราะว่าคีแลนทริปเปียเกมล่าสุดเจ็บต้องถอยบุกโยซาก้าไปเล่นแบ็กซ้าย แล้วก็ช่วงท้ายนะมีเอาเอสลี่คอนซาไปยืนแบ็กจำเป็นด้วยนะครับ ต้องดูว่านัดหน้าเนี่ยลุคชอจะฟิตพอลงเล่นได้หรือยังนะคู่ต่อมาสเปนนะครับที่เขายกให้เป็นอีกหนึ่งทีมเต็งไปแล้วนะครับ ก็ถล่มเอาชนะจอร์เจียไป 4-1 เกมนี้จอร์เจียนำก่อนจากการทำเข้าประตูตัวเองของโรบินเลอโนมองนะครับนาที 18 แต่ว่าสเปนยิง 4 ลูกรวดเลยนะครับ จากโรดรี ฟาเบียนลุย นิโก้วิลเลียม แล้วก็ดานิโอโมนะครับ สเปนก็ถล่มเอาชนะไปได้ 4-1 จอร์เจียเองก็ใส่สุดมาแล้วครับ กับเกมเอาชนะโปรตุเกสแล้วก็เข้ารอบมาได้นี่คือประวัติศาสตร์ของพวกเขาแล้ว ส่วนสเปนถือว่าชุดนี้เกมรุกใช้ได้นะครับ กองหน้าไม่ยิงก็ยังมีกองกลาง แล้วก็ตัวริมเส้นที่ขึ้นมาช่วยยิงได้ เรียงหน้ายิงกันไม่ซ้ำเลย เป็นทีมที่น่าจับตามองนะครับ สเปนชุดนี้ฟอร์มดีแล้วก็ผู้เล่นส่วนใหญ่อายุน้อยด้วย คู่ถัดมานะครับ ฝรั่งเศสเจอกับเบลเยียมนะครับ ทั้ง 2 ทีมเนี่ยเข้ารอบมาในฐานะรองแชมป์กลุ่มทั้งคู่ แล้วก็ดันมาไขว้เจอกันนะครับ ก็คู่นี้เป็นฝรั่งเศสเฉือนชนะไป 1-0 จากการทำเข้าประตูเองของแยนไฟทองเก้นนาที 85 ช่วงท้ายเลย เป็นเกมที่อึดอัดครับ ฝรั่งเศสเกมรุกต้องบอกว่าต้องปรับอีกเยอะครับ ไม่น่ากลัวเท่าที่ควรนะครับ ส่วนเบลเยียมเกมนี้เล่นเหมือนกลัวครับ เล่นเกมรับเยอะเกินไป แล้วก็สุดท้ายก็เสียประตูจริงๆนะครับ ทั้งที่ผมว่าถ้าสู้กันจริงๆเนี่ยเบลเยียมน่าจะสู้ได้สนุกกว่านี้นะ ก็ฝรั่งเศสชุดนี้นะครับผ่านมา 4 นัด มีนักเตะในทีมยิงประตูได้แค่คนเดียวก็คือคีเลน เอ็มบัปเป้ที่ยิงจุดโทษในเกมเจอโปแลนด์นะครับ นอกนั้นอีก 2 ประตูที่ทำได้เนี่ยเกิดจากการทำเข้าประตูตัวเองของคู่แข่งทั้งสิ้นเลย เท่ากับว่าฝรั่งเศสผ่านมา 4 นัด เข้ารอบ 8 ทีมก็จริงแต่ว่าไม่มีประตูจาก open play เลยนะครับ เหลือเชื่อมากๆ แล้วก็เอ็มบัปเป้เองก็ดูมีอาการจมูกหักเนี่ยดูเหมือนจะส่งผลกับการเล่นของเขาพอสมควรเหมือนกัน ส่วนเบลเยียมน่าผิดหวังครับ พี่ตู้โรเมลู ลูกากูทัวร์นาเมนต์นี้ยิงประตูไม่ได้เลยนะครับ โดน VAR ริบไป 3 ครั้ง ทั้งที่เป็นดาวซัลโวในรอบคัดเลือกนะครับ 13 ประตู แต่พอมารอบสุดท้ายช่วยทีมไม่ได้นะครับ คู่ถัดมาไปดูโปรตุเกสกับสโลวีเนียนะ คู่นี้ก็โปรตุเกสบุกหนักตลอดทั้งเกมแต่ว่ายิงไม่ได้นะครับ เสมอกัน 0-0 ต้องเล่นช่วงต่อเวลาพิเศษนะครับ ซึ่งช่วงต่อเวลาพิเศษมีไฮไลท์ก็คือโปรตุเกสได้จุดโทษ แต่ว่าคริสเตียโนโรนัลโดยิงไปติดเซฟยานโอบลักในนาที 105 นะครับ โอ้โห ลูกนี้ไม่เข้าเนี่ยทำเอาโรนัลโดร้องไห้เลยนะครับ แล้วก็ช่วงต่อเวลาครึ่งหลังมีจังหวะที่เปเป้พลาดนะครับ ไปลื่นนะ กองหลังวัย 41 ปี ปล่อยให้ไปยืนตัวสุดท้ายนะครับ แล้วก็เบนจามินเชสโก้เนี่ยหลุดเดี่ยวไปยิงแต่ว่าติดเซฟดิโก้คอตต้านะครับ โปรตุเกสก็รอดตาย แล้วก็จบ 120 นาทีเสมอกัน 0-0 ต้องตัดสินด้วยจุดโทษนะครับ ก็ปรากฏว่าดิโอโก้คอสตาเป็นฮีโร่ให้กับโปรตุเกสเซฟจุดโทษสโลเวเนีย 3 ลูกรวด ส่วนโปรตุเกสยิงไม่พลาดเลยรวมถึงคริสเตียโนโรนัลโดด้วย ก็เลยทำให้โปรตุเกสชนะจุดโทษไป 3-0 เข้ารอบไปแบบระทึกเหมือนกัน ต้องบอกว่าเดียโก้คอสตาช่วยชีวิตทั้งเปเป้ แล้วก็โรนัลโดเลยนะครับช่วยเปเป้ในจังหวะที่เขาทำพลาดไปลื่นล้มเกือบโดนยิงแล้วก็ช่วยโรนัลโดที่ยิงจุดโทษไม่เข้าในเวลานะครับก็ถือว่าผ่านเข้ารอบต่อไปนะโรนัลโดทัวร์นาเมนต์นี้ก็ยังยิงประตูไม่ได้นะครับคู่ถัดมาโรมาเนียนะครับแชมป์กลุ่ม E ไปเจอกับเนเธอร์แลนด์นะครับโอ้โหปรากฏว่าเป็นเนเธอร์แลนด์ที่เฉียบขาดกว่าถล่มชนะไป 3-0 เลยนะครับครึ่งแรกได้ประตูจากโคดี้กักโปนะครับนาที 20 กักโปก็เป็นดาวซัลโวร่วมนะครับ3ประตูแล้วก็ครึ่งหลังเนี่ยเนเธอร์แลนด์ก็ใช้จังหวะสวนได้ประตูเพิ่มจาก2ตัวสำรองดอนเยียมาเล่นนะนาที 83 แล้วก็ 90+3 คู่สุดท้ายนะครับออสเตรียเจอกับตุรกีนะครับออสเตรียนี่ก็หลายคนคาดว่าจะเป็นม้ามืดในรายการนี้แต่ว่าสุดท้ายตกรอบนะครับแพ้ตุรกีไป 1-2 ตุรกีขึ้นนำ2ประตูนะครับจากเมลี่เดมิราวกองหลังเติมขึ้นมายิงนะครับนาทีแรกแล้วก็นาที 59 ออสเตรียนะตีไข่แตกจากมิชาเอลเกรโกลิชนาที 66 แต่สุดท้ายไล่ไม่ทันนะครับออสเตรียตกรอบไปเพียงเท่านี้แพ้ตุรกี 1-2 นะครับทำให้ประกบคู่ในรอบ 8 ทีมสุดท้ายออกมาแล้วนะครับคู่แรกก็จะเป็นสเปนพบกับเยอรมันเลยนะครับบิ๊กแมตช์ที่หลายคนบอกว่าควรจะเป็นคู่ชิงมากกว่าแต่ก็สายเป็นไขว้มาแบบนี้นะครับก็ต้องเจอกันในรอบนี้แหละแข่งขันวันศุกร์ที่ 5 กรกฎาคมเวลา 5 ทุ่มนะครับแล้วก็คู่ที่ 2 โปรตุเกสพบกับฝรั่งเศสคู่นี้ก็บิ๊กแมตช์เหมือนกันนะครับแข่งเวลาตี 2ของวันศุกร์ที่ 5 กรกฎาคมนะส่วน 6 กรกฎาคมนะครับอังกฤษพบกับสวิตเซอร์แลนด์เวลา 5 ทุ่มนะครับอังกฤษแม้ว่าจะอยู่ฝั่งที่สายค่อนข้างอ่อนแต่ว่าเจอสวิตเซอร์แลนด์ชั่วโมงนี้ไม่ง่ายนะครับสวิตเซอร์แลนด์เหนียวแน่นจริงๆทัวร์นาเมนต์นี้แล้วอังกฤษเกมรุกเองก็ยังไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นนะครับในทัวร์นาเมนต์นี้เจองานหนักแน่นอนนะครับในการเจาะแผงรับสวิสส่วนคู่สุดท้ายเนเธอร์แลนด์พบกับตุรกีนะครับเวลาตี 2เป็น2ทีมที่หลายคนอาจจะมองข้ามแต่ว่ามีโอกาสเข้าถึงรอบรองได้นะครับก็สำหรับเต็งแชมป์นะครับตอนนี้บริษัทรับพนันถูกกฎหมายยังยกให้อังกฤษเป็นเต็งหนึ่งนะครับแม้ว่าฟอร์มกระท่อนกระแท่นเหลือเกินนะครับแต่อาจจะมองว่าเรื่องของสายการแข่งขันที่มีโอกาสเข้าถึงชิงได้แล้วก็นักเตะคลาสดีๆหลายคนก็น่าจะแบกทีมเข้ารอบได้อยู่นะครับเต็ง2ตอนนี้เป็นสเปนนะครับเป็นทีมที่เกมรุกดีนักเตะอายุน้อยนะครับหลายคนก็ฟอร์มเข้าฝักมีโอกาสไปไกลเหมือนกันนะครับอันเต็ง3เป็นฝรั่งเศสนะครับเกมรุกฝืดแต่เกมรับยังใช้ได้เลยนะครับ4นัดเก็บคลีนชีทได้ถึง3นัดเหนียวแน่นไว้ก่อนแล้วรอเกมรุกยิงได้ก็มีโอกาสจะเข้าได้เหมือนกันเต็ง4เป็นเจ้าภาพเยอรมันนะครับฟอร์มจริงๆก็ไม่ได้แย่นะเยอรมันก็เอาตัวรอดชนะมาได้ตลอดแต่อาจจะมองว่าเรื่องของการประกบสายที่ต้องเจอทีมหนักทั้งนั้นเลยนะครับกว่าจะถึงรอบชิงเต็ง5เนี่ยเป็นเนเธอร์แลนด์นะครับเต็ง6โปรตุเกสเต็ง7สวิตเซอร์แลนด์แล้วก็เต็งบ๊วยเป็นตุรกีนี่ก็คือยูโร 2024 นะครับเดินทางมาถึงรอบ 8 ทีมสุดท้ายแล้วใครเป็นแฟนทีมไหนก็เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ